กับโนด้าครับเดินไหลแล้วโนด้าคลีโนด้า
โอ้หน่อย
ได้ไป
โอ้หน่อย
นิดเดียวได้มาหนึ่งก่อนครับแล้วอีกคนโลอยู่ใน smoke คนโล smoke พีไฟหน่อยขวานิดนึงขวาเรียบร้อยกระสุนหมดพอดี 2นะสุดท้ายลาสบูเลตส่งหน้าของเซเบรัส
สวย
ESPORTS จบอันดับที่10ไป
หลุมตรงเนี้ยเนินตรงเนี้ยเอ้ยนิดนึงอ่ะมีตัวค้ำไกลด้วยอ่ะไม่ได้มีแค่ยังบีนะนายทีค้ำหลังให้อยู่แล้วเอ็ดดี้ยังรอบคอบอยู่นั่นแหละชิกซิ่งไม่ขวาขวา ปาไปแล้วปาไปแล้วแล้วเขาขึ้นมาเขารู้ตำแหน่งแล้วยิงข้างรูดไปจากยังบีแล้วได้สวยแล้วตรงนี้หูยังบีได้สองเลย
นิดเดียว เฮ้ย โอ้ ตัวแสบเลยครับผมยังบีครับจำชื่อนี้ไปอีกนานแม่
นั่นไงนั่นไงเท็ดดี้วิ่งมาละเท็ดดี้วิ่งมาละอ้าวเฮ้ยเฮ้ยแล้วในนี้ได้ปลาเอาแล้วรถแหม่ไปสะบัดกันเล่นรถบัมป์อย่างงั้นแล้วเอ็มเอชบุรีบอกเฮ้ยมองอยู่นะทำอะไรกันแล้วเฮ้ยปรากฏว่านินจา
เฮ้ย
2K ได้ไปแล้วตัดทางของสกีเทสช็อตไปได้แล้วไฮสกีไปตัดทางของ KMF1 กลายเป็นว่าเซเบรัสได้นะคะเปิดมาก่อนแล้วจ๊อบแจ๊บไปตัดทางของนินจา 2K เทรดน็อกก็เหมือนกันค่ะ
เอาดิครับมาบุกบ้านเราแบบนี้ยังไงต่อครับทางด้านของเอฟเอชลบุรีระเบิดลงโอ้โหยังไงฮะวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับจูนิโอครับลงมาปั๊มยานไม่ไหวครับผมเจเจครับปิดงานไปสุดท้ายเรียบร้อยเลยลากยาวครับตัมเมลปิดงานเจ้าแมนไปครับผม
ต้องระวังค่ะแล้วไหลเข้าวงกันไปก่อนเลยค่ะบุรีรัมย์จากขวาบท
โอ้และไอ้เจ้าพีเดเตอร์เลาะบูโซนแบบนี้ดีหรือไม่และมิลาชก็รออยู่ด้านหน้ามิลาแล้วรถถังมันบังอยู่โดดลงมาโดนมาด้วย2มิลา2มิลา2กำลัง3มิลายังไงเลือดเหลือ45วนอยู่จุกอยู่ดูจังหวะดูจังหวะมาปาระเบิดก่อนหนึ่งลูกจังหวะนี้โผล่มาปาดได้อีกหนึ่งมามิลามิลาเลยแค่คนเดียวมิลาได้มัน
โอ้
drop shot มาจังหวะนี้ลุกขึ้นมาทางมิเกียมาติดกระจกกระจกมีไว้ทำไมรถถังเรียบร้อยอินไซด์ปิดงานอะไรครับอะไร
เฮ้ย
AGD ผสมโลตรงนี้ไหลเข้ามาเอาพื้นที่ space ต้องระวังครับ AGD ตัวไปสำคัญไหลเข้ามาแล้วไหลเข้ามาแล้วแบบนี้วนรถไปไหนทัวร์ลิงมาแล้วพาทัวร์ไปหนึ่งแล้วปฐมพงศ์เคาะใส่ไปปฐมพงศ์เก็บหมดเคลียร์เลยครับผมปฐมพงศ์5
เอา สวย
kill ไปแล้ว15 kill รวมทีละตอนไฟ
คนสุดท้ายปั๊ม first aid อยู่แล้วจะโดนวิ่งเข้าเคลียร์หรือเปล่าแล้วด้านอีทีดีทีดีสายมือเจอมาแล้วเฉินยิงแต่ทางฝั่งของวันนี้ไปได้แต่ว่ายังไงโอ้โหแล้วลากตามมาเก็บต่อไปอะ1 2 3นอกจากเฉินคือทีมไทยอยู่ในวงหมดเลยนะเมื่อกี้นี้พอดีกลับมาซ้ายนะคะแต่ว่าอยู่ในวงก็ไม่ใช่ว่าหมายถึงจะการันตีว่าอยู่ดียูตะตรงนี้ได้เรนเจอร์เอ็กไปแล้วปฐมพงษ์เทมาเป็นเซนแล้วสวยงามมาด้วยเจอาร์จากทางของยูตะมาได้ค่ะไฟกันตรงเชลเตอร์นะในคู่สิไปเอาทางของไซมอนทีมาแล้วมุมนี้ปฐมพงษ์ซ้ำเซนเกมไปเลยเท่ากับว่าเหลืออยู่คนเดียวแล้วแต่พีทไฟเหลือก็อยู่2ปฐมพงษ์ซ้ำเซนเอาแต้มไปก่อนปอชวนไอ้โคสิเจอแล้วด้านหน้าคุณท้ายฮอลลี่วิ่งฉีกซ้ายวิ่งฉีกซ้ายแล้วปาขวายิงซ้ายเรียบร้อยปิดงานธีรทรไฟเก็บไป4แต้มคิวจากซีเนียร์ ESPORTS ค่ะ